ลองขับสารพิษด้วยคลอโรฟิลล์พลัส
การดีท็อกซ์สารพิษตับเป็นสิ่งสำคัญ เพราะตับของเราเป็นอวัยวะหลักในการกรองสารพิษ และขับของเสียออกจากร่างกาย ถ้าตับทำงานหนักเกินไป ก็อาจจะทำให้สารพิษสะสม และส่งผลต่อสุขภาพของเรา เช่นอ่อนเพลียคลื่นไส้ ขบวนการจัดการสารพิษผิดปกติ การย่อยไขมันและการดูดซึมอาหารไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆ และเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังด้วย คนที่มีสารพิษสะสมในตับมาก เช่น คนที่ดื่มแอลกอฮอล์มาก คนที่ชอบทานอาหารแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหรือแฮม คนที่ชอบกินขนมขบเคี้ยว หรือของทอดที่มีไขมันทรานส์ คนที่ชอบทานผักผลไม้ก็ไม่เว้นนะ เพราะบางทีมันมีสารเคมีตกค้าง รวมถึงปัจจัยอื่นๆ เช่นความเครียดหรือการนอนหลับไม่เพียงพอ ก็สามารถทำให้ตับทำงานหนักขึ้นได้ จากบทความของ The Metabolism and Potential Bioactivity พบว่าคลอโรฟิลล์มีผลต่อการทำงานในระบบทางเดินอาหาร โดยเฉพาะลำไส้ใหญ่และตับ ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญและกำจัดของเสียในร่างกาย
วันนี้ฝ้ายเลยจะมาแนะนำคลอโรฟิลล์พลัสของ synergy ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยล้างสารพิษจากร่างกาย ปรับสมดุลร่างกาย และลดเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ เช่น กลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นเหงื่อ แถมยังมีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์ช่วยในการย่อยและให้ความสดชื่น นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันลดการอักเสบ และปรับสมดุลกรดด่างในร่างกายอีกด้วย ละลายในน้ำดูดซึมได้ดีไม่ระคายคอ มาเปลี่ยนชีวิตให้สดชื่นพร้อมกับขับสารพิษจากตับด้วยคลอโรฟิลล์พลัสกัน